ลูกไม่ได้ข้างมันติดกับคอเรา
พาบีบีมาลายายแล้วเนี่ย
ลูกจ๋ายังไงก็ให้เดินทางปลอดภัยโชคดีนะลูกนะนะลูกจ๋า นะบอกว่าคงได้เจอกันอีกนะลูก
พอดีระหว่างทางที่เราจะเดินไปร้านนะแอนใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็จะพูดเรื่องร้านเพชรทีนี้ ไปมาแล้วจ้ะ
ไปอีกรอบนึง
<laughs> เข้าไปแล้วจ้ะ
ร้านแบกแดดป้าร้านแบกแดด
โอ้ยบ่เอาดอกร้านแบกแดดนั่นไปเบิ้งแล้ว ไอ้ร้านที่แม่ว่าแหละร้านในแขกอ่ะ
ที่ว่าเขาเปิดใหม่แล้วเหรอ
เออ
ทำไมปูเห็นแต่ข้างนอกมันดู
โอ้
บางชิ้นถ้าเธออยากจะได้ถ้าเธอสนใจเธอค่อยโฟกัส
ถ้าถามราคาโอ้เขาไม่ติดราคาลูก
เขาไม่ติดราคาแต่ว่าเครื่องเงินเขาติดราคาทุกชิ้นอยู่ที่โชว์อยู่ข้างนอกกันนะ
จ้ะ นี่เราก็ไม่รู้นะว่าราคาจริงๆแล้วมันคือเท่าไหร่อะไรยังไงก็ได้
มัน
ทอง 24K ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ทอง 24K ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ถึงหรอกเต็มที่ก็23เพราะว่าตามหลักเขาไม่ให้ขายหรอก24อ่ะตอนเนี้ย
ใช่บ้านเราเนาะ
เออ ไม่มันมีอันนั้นอยู่เขาไม่ให้ขายเต็มเห็นบ่ถ้าท่องเต็มก็ต้องขายก็ต้องเสียภาษีเพิ่มอะ บ่เห็นบ่ร้านนี่มันถึงมีแค่ 18K เต็มที่เห็นว่าเออ พาลูกมา ลิอา
นี่พี่
บายบายน้องแอน น้องลิน ป้าจิมป้าติ๋มบอยู่ เหลือแต่ป้า เหลือแต่ป้า
ป้าปือ
ตำปรูค่ะตำปรูนะคะตำปรู อันนี้แหนมแม่พินแหนมแม่พินตามมาที่หลังนะคะแม่พินยังบ่เลิกงานพวกเขาบ่มีงานเท่ากันเลยมานี่แม่ปูก็เลิกเรียนแม่น้อยก็มาแล้วค่ะ พร้อมแล้วที่จะกินกันนะจ๊ะ มาเด้อ
นะ
อักแอปเปิลสามรส
แอปเปิลสามรส
กินแล้วถามว่าเหลือไว้บ่ย่ายว่าฉันว่ามันบ่มีแล้วบักแอปเปิลมันบ่ดกปีนี้
มันคือแบบ บักท่านดองนะคะ
อืม
บักท่านจีนดอง
กึ่งบักท่านปนบักม่วงไปค่ะ
มันแซ่บ มันเป็นผลมะม่วง ปน
ไอ้มีชิมยัง
บักอย่างไรนั่น ภาษาอีสานเอิ้นอย่างอุ้ยพูดไม่ได้
บักท่านเหรอ
ไม่ใช่
บักอะไรล่ะคะ
บักซิดา
อ๋อคืออยู่ย่ายกับว่าอยู่เกึ่งกึ่ง
มันคือบักอ่านบักซิดาชาอิมเหรอนะ
ว่าต้องมีน้ำจิ้มเลย
อร่อย พอดีเลยหวานเปรี้ยวพอดีเลย
มาเด้อเบิดก็เด้อโอ้ยมาเอิ้นยากเว้ย บ่ละแม่
บอกเพื่อนตั้งโรงเรียนอยู่แต่ว่าออกจากบ้านแล้ว
สิซิมอันแหนมแหนมของแม่พินให้มากค่ะ
แซ่บอยู่
กำลังสมพอดีนะใส่กับพริกนี่เด้อ หน่อยเอ้ยมาเรื่องหน่อย
เขาเหลือเรื่องจะม่วงมือนะ
รสมาก ยำบักพริก แซ่บแล้วแหนม แซ่บไปหนิ กินพริกหน่วย แกมเบียร์ พาลูกมากิน มาล่าพี่ปานาอา รอบแรกรอบสองบ้านแม่ปู
ปูบ่แซ่บซ้ำตัวใหญ่ย่านจืด
แม่นบ่
น้ำมันหลายมันจืด
บ่มีเนื้อพร้อม
จ้ะ
เอาพ่อแก่ขัดดีจะให้เอากองเดียว
ใครบอกปูไปกินไปนั่น เนื้อมันหวานคือตัวใหญ่
กินน้ำซ่าได้จ้ะ
น้ำบักตุ่ม
ก็จะซื้อบักเอิ่มเอิ่มเอิ่มนะ ที่ซื้อบักแอปเปิลเขียวไปยองคือสิโพดแท้ล่ะ
หาเก็บเอาเดี๋ยวไปหาหมอเก็บกัน
แม่ปูอยากกินอีกมันบ่มีหลายไม่น้อยได้มาหน่อยนึง เอามาให้พ่อได้ซิ
เพื่อนหลังไหนมีแล้วเด็กเขาบ่แพง
แล้วติดตำปูสด เพิ่นบ่พากันกินดิบ ก็เลยลวกให้เพิ่นบัดไปซื้อปูผัดมื้อนี้บ่เป็นท่าเนาะ ขนาดปูมาใหม่ๆปูบ่มีหยังเลยนี่ซื้ออันตะการมันมาแข่งเด่น
ปูมันจืดมันเนื้อมันหวาน
นั่นก็คือปูใหญ่เฮาซื้อ มันราคาต่างกันเว้ยอันนั้นก็เกือบ200อันนี้ก็80นึง85กินไปแก้ขัดก่อน บ้านน้องไส้แล้วดก แต่ว่าเขาบ่ให้เขาว่ามันยังบ่คลอดกันว่า
เขาบ่กินดอก
มันบ่แฟริกเขาว่า
เขาบ่กินเขาก็บ่ให้
แล้วเขาก็บ่ให้เก็บพร้อมเด้อมันบ่แฟริกก็ได้ จกไปเพราะไงมันเอาไปให้เมียเล่าซิมซ้ำนี่ล่ะ ว่าไปเก็บเนี่ยเขาหัวขวัญเขาว่าพวกเธอคือมากินได้จังสิก็เลยบอกได้เสียมาให้ซิม
อะไรนะ
แอปเปิลดองชิมดูสิ
ไอ้อะไรนะ มีนะ
อะไร
อะไรวะสามชั้นกระเป๋าออกไป
มากินอันนี้ก่อนสามชั้นค่อยว่า
เอามาวางให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แหนม
รักมาก
แหนมอีกเต็มถาดนี่
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเฉาะไปเลย
นิดเดียวเอง
นี่แหละมีดใหม่
นิดเดียวเองโอ้โห
ของใหม่ไม่บูชามันเป็นอย่างนั้นแหละ
เอามาทำไมเนี่ยใครเชิญมา
แบบปลาร้าล่ะมันเอามาด้วย แมงวันมันสอง ปูมันจืดแต่ว่าก็โอเคอยู่
จืดดีกว่าเค็ม
แต่ค่ะ
แต่ว่า พอลวกแล้วมันไม่เข้าน้ำเนาะ ไม่เข้าเนื้อเข้าน้ำอ่ะ มันไม่เหมือนตำสด
มันยังแข็งอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
พี่นี่กินดิบได้เหรอ
ได้ มาสิจะกินให้ดู
กินได้
ผักกาดหิน นะ น้อยเอ้ยจะกินเพื่อดอกเด้อหน่อย
ลองท้องก่อน
เฮ็ดงานบ่
เรื่องลูกบอก
มันจะโทษสั่งจัง
บ่นะอาทิตย์นี้มันนอนมันว่างนี่
มันไปเริ่มอื่น
มันจังได
ลูกตะบดอีหมอร่อน
ค่ะ
ไอ้น้อย
ง่าย
ใช่ไหม
มีลูก น่าพูดถึงมาเดี๋ยวมันโผล่มา มีปวดตับ
ไม่ได้ออนสดมันไม่รู้หรอก
มาบ่เผ็ดเผ็ดได้ใหญ่
ข้าวปลาไม่กินเหรอ ข้าวปลา
บอก ไว้ทีหลัง แหนมกำลังเปรี้ยวพอดี กินกับพริกเม็ด
ข้าววันนั้นที่กินก้าง
ป้าจิม มาเหลือแต่ลายถ้วยเด้อ
ป้ากินข้าวหมดหม้อแล้วไม่เห็นเหรอ
นะก็ข้าวเนาะอันนี้ก็ส้มตำไปเลย
ป้าไม่มีที่ว่างนะท้อง
แบบ แหนมใส่พริกหน่วย
ใส่บักพริกหน่วยอยู่แต่บักหุ่งกับเผ็ดแห้งอ่ะ
กูไม่กินเผ็ดหรอ
เผ็ดอยู่แต่ว่า
แต่ว่าตำบักหุ่งอันนี้ที่เอ่ยใส่พริกแห้งเพราะว่ามันแซ่บพริกแห้งอันนี้
ใช่ มาเผ็ดที่หลังไง
มันค่อยๆจืดขึ้นจืดขึ้น จะบดนะ ขอเชิญชวนทุกท่านดื่มน้ำชาดับเผ็ดนะคะ
เอาแม่ม่านแม่บอก
แม่ม่านกินแน่แอปเปิ้ล ไอ้ลิน มาชิมแอปเปิ้ลดองกับป้ามา
ของยังเหลือก็กินไป วันนี้ถ้วยที่เหลือไม่เยอะ
แซ่บคือเก่า เหลือบ่เหลือก็แซ่บคือเก่าไม่หน่อยกินแซ่บบัดคือเก่า โอ้ร้านนี้มันเอาใหญ่เลยเนาะ
อะไร
มันทอเออเวอร์ไปตั้งเยอะเลย
นั่นน่ะ
พิซซ่า
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม เอาไปทะลุนู่นแล้ว เอาเราเสริมสวยไม่อยู่มันก็ทะลุไปเสริมสวยละ
เปิดร้านคาราโอเกะที่ว่าไม่
คาราโอเกะสนุกเกอร์
โอ้ยยังไงมันจะเรียกแขก
เขามีครบเลยนะ ให้เดี๋ยวก็พี่น้องไปเก็บบัตร สองรอบสองอะไรนะยานินทาระยะเผาขนพูดใหม่ดิ
เพราะใหญ่เขาบอกให้ไปเรียนไม่ได้ให้มา
เอามาเรียนไงเรียนกันทำกับข้าวมันก็ต้องมีการทำแล้วก็ชิมถูกปะ
ฮัลโหลอันนี้เรียนเหรอเนี่ย
อ่ะชิมสิน้ำชารสชาติเป็นไงแก่อ่อน
หน้าบักตูมเลยว่า
ชิม
เปล่าจ้ะ
ชิมแล้ว
เอาได้ขวัญจานลูกหนุนอยู่ข้างใต้เอามาให้แม่แกด้วย
ได้เลย
เตรียมอุปกรณ์เลยลูก
กี่โมงว่ามา
รอบสองพี่น้องแม่พี่เพิ่งมา
โอเคกี่โมงอ่ะแต่เช้า
ธุรกิจ 3,000 ล้าน เอาชิม
อยากไปเก็บที่ไหนว่ามา
อายทำไมไม่ได้ให้อาย
อ้วนอ้วนนั่งให้มันเต็มสูงสิลูกอย่านั่งขึ้น
ปวดหลังลูก
หนูขยับไอ้เก้าอี้ออกอีกลูกหนูจะได้นั่งเต็มดาก
นั่นน่ะสิ จำได้ไหมว่าน้องใส่อะไรยี่ห้ออะไร
พี่ อาดิดาสนอนอยู่ในกระเป๋าแพ็คแล้วใส่กุญแจล็อกแล้วเรียบร้อย นี่ตกลงนี่คือจะอวยพรหลานหรือจะให้หลานถล่มทลายแม่มันก่อนไปจ๊ะ
พวกไนกี้พวกอะไรมันถูกไง ไม่ให้ของขนแม่ไปนิดนึงถอนขน
ขน ไม่ต้องหรอกไม่ต้องถอนหรอก
ถอนขนถูกแล้วถอนขน
แล้วนายแอนไม่ต้องสอนอะไรมากนะเพราะว่าตอนนี้อะไรมันก็มีหมดแล้ว
เดี๋ยวพอวันเสาร์ค่าเข้ามันเท่าไหร่ว่า150เหรอ
นี่สัมภาษณ์หน่อยไม่เจอหลานใช่ไหมถามอยากเจอหลานพอเจอหลานแล้วเป็นไงเบาไหมตัว
เฉยๆนะ
ต้องให้ตังค์มันด้วยอะไรด้วย
ไม่เฉยๆนะมันต้องมาปีหน้าก่อนไงคราวหน้ามันถึงจะรู้ไง
เฮ้ยไม่ได้หรอก
อันนี้มันแค่ครั้งสองครั้งมันชิวๆไง
มันยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เดี๋ยววันเสาร์ป้าต้องดูแลอีกใช่ไหม
เออมัน ชิวๆ
เดี๋ยวนี่ตอนนี้เป็นการบ้านสำหรับป้าแล้ววันเสาร์จะพาหลานไปเต้นตรงไหนที่มัน
มันมีที่เดียวแล้วแหละที่มันอ่ะ
ถ้ามันไม่มันนะพี่ซื้อเผือกกับมันไปวางบนโต๊ะรอมันเลย
เล่นที่ไหน
ใช่มีที่เดียวเลยที่ไปที่อื่นนะ
อยู่ตรงไหน
อย่าล่าแต่ไม่เคยไป มันก็อยู่ตรง
แต่มันจะเข้าได้เหรอมันแค่20
มันเต้นไม่เป็น
ได
มีพาเบรกดอกเหรอ
้
เชื่อไหมพี่ไปเต้นนะ
โซกันเพราะว่า
เหรอ
ป้าจิ๋มจะพามาทิ้งทวนรอบสุดท้าย
ใช่
หนูยกถุงนี้ด้วยลูก
ตรงร้านบ้านไทยใช่ไหมตรงร้านต้มยำใช่ไหมไม่เอาเขาไม่เอาเขาจะไปเอาเสื้อผ้าค่ะไม่เอา
หนู ถุงเห็ด
อ๋อมันมีเทคด้วย
ก็มันมีแต่เทคนะ
เอาก่อนนะแอนเร็วๆก่อนนะแอนจุ๊บจุ๊บ
ร้าน ข้างในจะมีเทคอยู่ข้างบน
จ๋าโชคดีเดี๋ยวจะไปหาอะไรนะจะไปคำชะโนด
นี่เขาจะไปคำชะโนดแม่บอกว่าเดี๋ยวไปหาหนูก็ได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมานะมาเจอ
อย่ามานะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวมา
อันนี้ก็หัวเรื่อง
เดี๋ยวมา
ป้าติ๋มเดี๋ยวเราเจอกันวันเสาร์เอากอดป้าจิ๋มหน่อยแล้วกอดอีกทีเดี๋ยวแบงค์500 ปิวเลยทีนี้
เดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราก็เจอกันเสาร์
ป้าจิ๋มบอกมึงไม่ต้องกอดกูตอนนี้ไม่ต้องกอดยางซื้อของปะคะ
เอ้า ไปตั้งหลายคน
บ่ได้ดอกของพี่
แค่คนเดียว
อยู่นี่แหละอยู่กับแม่มึงนี่ปอกหอมซอยแม่มึงเด้อให้เฮียน
ไปบอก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 ยายหน่อยไป
บ๊ายบาย
บายบาย
ดีไหม
ชาติที่ต้องการ
เอาชาติที่ต้องการอะไรนะเจอกันเมื่อชาติต้องการไม่ใช่ชาติที่ต้องการ
ไม่เขารวบรัด้รวบรัด
โอ ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รวบ
รวบเลยจบ
ไม่จอยครับคนส่งขอความเสียงมาหาปู่ปู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นยังไงอยู่ที่นี่หรืออยู่ประเทศไหน
โอ้ยเนาะไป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 